ร้านอาหาร fin club สเต็กส้มตำแซ่บนัว นั่งเพลินกับบรรยากาศฟินสบายสบายดนตรีสดไพเราะกับนักร้องมืออาชีพ
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
มีน้องๆบริการนั่งดริงก์เป็นเพื่อนทุกระดับประทับใจ อาหารไทย จีน ยุโรป อีสานจัดให้ สด สะอาด อร่อย นอกจากนี้ยังรับทำข้าวกล่อง จัดงานเลี้ยงประชุมสัมมนาสังสรรค์ เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาณถนนสีขาว ใกล้กับเทศบาลท่าโขลงตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โทร ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก สอง หก สาม ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม หก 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 ห้า ศูนย์ ฟิน คลับ สด สะอาด อร่อย บรรยากาศฟิน ฟิน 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 ฟิน